ไหม ของหนูกี่บาท
มาฟังยายเวลำหน่อยเด้อ
ฮะ
ไม่ยังอันนั้นน่ะ คอยไม่ยังอะไร
ทำไมทำไมถึงแปดสิบก็สี่สิบก็ห้าสิบหกสิบลงกล่องละสิบ
แม่ไอ้โรกันรับมันมีคนกองได้ดอกบ้า
อ่ะลำลำลำยาย
อ่ะลำลำลำล
อ่ะสวัสดีค่ะตอนนี้มาฟังลำยายนะคะยายนั่งพักเหนื่อยก็ลำก่อนนะคะ
ำลำต้องใช้กันก็ได้สอง
เออ
มาลำ
คนนะ
ไปเลยเนาะว่าบ้านกูกองห่างจากถูกเกณฑ์มันมาเบิ่งเลยเนาะ ว่าบ้านกูกองห่างอากาศน่ะคือสิไปห่างบ่จังเลยนะ
อืม
ลำผู้ชายไปเลย
โหเด้เนาะบ่าวผู้ไทยเอ
ลำตรงกันนะคะตอนนี้
๋ย มาเยอะพระได้มาสมสารกูก็คำดังนาหางเงาเยอะบ่าวผู้ไทยเอ๋ย ดำกกเดียวพัดได้งอก็เดียวได้กระตาดำที่ห่างเออพลือเล่าพได้ขายเด้บ่าวผู้ไทยเอ๋ย จบ
อืมจบ
เอาน้ำบัวต่อบัดนี้
มันชันชันอยู่ไหน
กำลังก่อนนี่
อันว่าดำที่นี้เนี่ยเขาขี้เยอะกายเด้อนำก็ลอยยาพาไปวินเด้อปัญหาเอออารมณ์กลางวังยังที่ได้ผู้ชอยแน่ชอยแน่เลยนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้ล่ำกันนี่ละ
อันนี้เขาเอิ้นว่าลำบัวใหญ่
ลำไทย
ลำผู้ไทยอันนี้
ลำไทย
โอ้ลำไทยเนาะ
เออ
ค่อยนึกว่าชุเจ้าลำหมูพี่หมออยาก
โอ้หนอ เพอบบ้านกกอกหางอยากตุงเขตเข้ามาเบิ่งเดบาผู้ไทยเอ๋ย เห็นก็กลัวยังซนร้อนเห็นก็มอนยังใจลายเห็นแต่นกยังพายไปบินลายเขาเสือดอน มันก่อนชันๆอยู่
มันมีลำไทยฮะมันมีลำและ
ก่อนสั้น
อันมื้อนี้นะยายสองยายนะมามามาซ้อมลำบอก
ลำหมอนมันมีอะไร
จ้า
แล้วแล้วซ้อมไปชักเทือแล้ว
ได้ชอบสักเพลงวะ
ฮะ
รอบสามรอบสี่รอบ
สามสี่ สี่โล
เออ
แล้วก็สิเป็นอยู่บ่
มันแข็งรำมายางนะจ๊ะ
มันแข็งกระดกกระดก
ฮะ
เป็นรำมายางมันแข็ง
เป็นบ่เป็นก็อยากเป็นนี่นะอยากเป็นอยากก้อนไปมานานน่ะนะ
บ่พัดมื้ออื่นมื้อฮือนี่เขาสิให้มาลำน่ะสิไปอยู่บ่
มื้อแรงนี่บ่ มื้อแรงนี่บ่ยาย
ไป
ไป
ลำกะอ่าเฮาก็ได้ ได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยนะบ้านซื้อปลาทอกปลาทู
ไป เป็นไม่เป็นก็พอไปมาแรกนี่นะ
จ้า
สู้ๆยายบ่
ชุดเด้สะ
ไม่ได้ชุดละหนูธรรมดานี่ละมันมีอะไร
มีได้พลูแล้ว
โอ้เขายังมาจัดให้เนาะ
ในนั้นก็มีประลองเดี๋ยวจะใส่อันแบบแบบชุดชุดสิ้นมีเฮานี่นะแล้วก็ซื้อผู้ไทยเห็นได้กันแล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวซื้อก็ได้เฮาก็นั่งรำเฮาก็หลายอยู่ของหนูเฮาก็เปลี่ยนเปลี่ยนให้ยายซื้อ
ลำแล้วก็ช่างเปลี่ยนเหรอ
เนี่ยเขาเปลี่ยนอยู่บ่
อืม
เปลี่ยน
เปลี่ยนยายเปลี่ยนเดี๋ยวซื้อก็ได้
ช่วงนี้นะเปลี่ยนเดี๋ยวก็
แต่แต่ว่าสิ้นน่ะผ้าถุงน่ะเป็นสิ้น สิ้นเลยก็ได้เฮาเพื่อมันสีงามๆแน่ก็ดูดีน่ะนะ
อ่าน้ำบัวนะเขายังเขายังมาตัดให้เชื่อคนนี้
อืมนั่นแหละแม่น
เออเพราะว่า
เออมันสีงามๆเนี่ยจังน้อย
นี่
บอ
ยาย
เนาะ
มันต้องไปวัดโต
ยาย ยายน่ะแม่นล่ำน่ะสักหน่อยก็ เป็นยายของน้องปามเนี่ยเขาก็ตั้งคือเจ้าละตั้งชื่อ
เขา อันนี้นะยายยายแม่น้องปาล์มเด้อนี่
อืมจ้า
น้องปาล์มอีหยองนะ
ยายยายน้องปามนะคะนี่ก็นี่ก็ยายเว่
เออแม่น้องปาล์มน้องปายนะ
โอ้ยายเว่ก็ไปล่ำเธอนึงละเด้อตัวเป็นคนดังตืบแล้วไปล่ำทำมีโอจำเด้อ
อืม คอยยังมีร่ำจะถือได้คอยยังไม่ได้ไป
เออ
เออนี่แหละจะให้ไปลำนี่แหละชาว
ร่ำจะถือ อืม
อืม
บ้านกกอก
อันอัน ไอ้ตาอ๋อไปนั่งเอาคอยแต่หุ่นไข่แลมันนะ
มือเลย
มือ
มืออันประโจ้ตายเด้
มืองานยายนะ
เออ
มืองานยายเอ้า
ลาแล้วบ่ค่อยหาโอย
คนเอาไฟดับบอก
โอ้ไฟ
โอ้
นี่ท่มละล่ำอี
ดับ
พี่น้องเอ้ย
แหละ ดับแล้วบอกยัง
ไฟ